สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระจันลอยข้างเม็ด ปี สองพันห้าร้อยหก นะคะ หรือปี ศูนย์หก นะคะ วัดปราสาทบุญญาวาสค่ะ เนื้อดินค่ะ พระจันลอยข้างเม็ดรุ่นนี้นะคะ ปลุกเสกโดยหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ หลวงปู่ทิมวัดช้างให้นะคะ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม นะคะ เอ่อ แล้วก็มีพระเกจิคณาจารย์อื่นๆอีกเยอะแยะนะคะ มากมายก็เดี๋ยวอิ่มจะลงไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ว่ามีท่านใดบ้างนะคะ แต่ว่าสำหรับ คนที่สนใจว่ารายชื่อพระ เกจิทั้งหมดเนี่ยมีใครบ้างนี่ ก็ค้น Google นะคะ พิมพ์ค้น Google ว่าพระจันลอยข้างเม็ดปี ศูนย์หก วัดปราสาทบุญญาวาสนะคะ ก็หลวงปู่นาควัดระฆังก็ร่วมเสกด้วยค่ะ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะ ก็ร่วมเสกด้วยนะคะ แล้วก็มีหลวงปู่เขียววัดหลงบนนะคะ แล้วก็อีกหลายๆท่าน ก็เดี๋ยวอิมจะเอารายชื่อคร่าวๆเนี่ยลงไว้ใต้คลิปให้ แต่ว่าคนที่สนใจจริงๆต้องไปค้นในอินเทอร์เน็ตนะคะ Google นะคะ เขาก็จะบอกรายละเอียดมากกว่านี้นะคะ ก็คืออาจจะมีรายชื่อคณาจารย์ทั้งหมดนะคะ ก็สังเกตว่าเป็นพระจันลอยนะคะ แต่ว่าด้านข้างก็จะมีเม็ดนะคะ ขอบข้างก็จะมีเม็ดอยู่นะคะ เม็ดจุดๆๆแบบนี้นะคะ องค์พระจะอยู่ในท่า ขัดสมาธินะคะ เป็นทรงกลมค่ะ อันนี้ก็จะมีคราบนะคะ คราบเก่าอยู่นะคะ องค์พระจะแห้งนะคะ เนื้อจะแห้ง เดี๋ยวอิมจะเทียบกับขนาดเหรียญสิบบาทนะคะ ก็จะเล็กกว่าเหรียญสิบไป เอ่อ น่าจะประมาณ สอง สองในสามนะคะ สองในสามของเหรียญสิบนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปพร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์อิ่มอยู่ติดกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ